เฮ้ยครับ
อุ้ย เออสนุกอยู่คนเดียวอะ
อะไรอ่ะ
ดูดู แกล้งคนอื่นนะเขานิสัยไม่ดี
แกล้งใครแกล้งเธอคนเดียว ไม่แกล้งใครเลย
เข้าผิดอันอีกวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน มันถูกอันหรอ
ถึงแล้วเอวบาบาบอ
ไปบริษัทอะไรอะพี่
ต้องเข้าประตูนี้ป่าวะใช่จำไม่ผิด ส่งของก็เดี๋ยวเข้าประตูนู้นต้องกลับรถก่อน
หนูเข้าได้ใช่ไหมบริษัทเนี่ย
น่าจะเข้าได้นะ ประชาชนแม่งเลย น่าจะได้
ยื่นเขาให้ไปแล้วอะ
ชึบชึบ ชึบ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  เดี๋ยวนี่ไง เอวบา สองหน้า
มันมีเสียงไหมวะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน
แกล้งทุกคนนะพี่ ครับ
ขยับรถด้วยค่ะ
ได้ครับ
ไม่ให้จอดข้างหน้าป้อมเนาะ
ไม่เรื่องบัตรแรกตรงไหน ลงไปเกียร์ไม่ไป เกียร์ดื้อ แต่คันนี้มันจอดอย่างเงี้ย ถ้าจอดไง
จอดฝังโลกมากเลย
เออกูถอยให้มึงก็ได้ จอดให้เหมือนควายจอดอย่างเงี้ย จอดให้เหมือนคนเลยจอดให้มันดีๆตรงๆ
บริษัทอะไรเนี่ย
เอลบาร์บางกอก
เอลบาบางกอก
เอ้ยไม่ใช่สยามนี่หว่านี่สยามผิด
อ๋อ อืม
ไหน แหลมทองอันนี้อ่ะ อันนี้ส่งแล้วใช่ไหมแยกกันเลยอย่ามารวมกัน
พี่แหละรวมกันทำไม
พี่รวมเหรอ
เออ หนูไม่ได้รวม ชีวิตกับปากกาแล้วกัน เขียนที่หลังกัน
มาบัตรมา
งานก็ทำกระดานก็ทำ
ไม่มีเสียง
มันต้องกดอะไรก่อนมาวะถึงจะมีเสียงจำไม่ได้เหมือนกัน ตอนแชร์
ป๊อปป๊อปลองแชร์ดิ โอเคแบบ
อะไรบริษัท สยาม NPR เหรอ อยู่อันไหนอะ
น้องต้องไปทำอะไรกรุงเทพ
ส่งของอะดิ อ๋อบริษัทนี้ ตอนแรกไปอยู่บ้านเพื่อนที่กรุงเทพ แม่โทรแฟนให้แฟนเราตามหาเรารับเรากลับมา
แม่โทรตามเหรอ
อ่า 9:17 น.
อันนี้ใช่ของสยาม MPR ปะ
ไหน นี่ไงใช่
ที่เราส่งอะ
นี่ใช่ ทำไม
จะเขียน
เห็นเวลาถึงเหรอ
เวลาประมาณนั้น กี่นาทีแล้ววะ20 เขียน9:20เลย
9 โมง พึมพึม พึมพึม ใครถามโทรก็บอกเธอเรียนออนไลน์นะเขาลงไม่ได้
ฮะ อะไรนะ
งั้นเดี๋ยวลงไปแลกบัตรอีกไงเสียเวลา ที่บอกว่าเธอเรียนออนไลน์
อืม
ใช่
อืม
อ่ะ ไปไหน โอเค โอเคโอเคครับ ที่ไหนโคตรเรื่องเยอะ
อืม
ที่ไหนก็ไม่เยอะอ่านจะเข้าไม่ได้ทำไมบริษัทมึงกว้างมึงจอดรถได้คันเดียวไงทั้งบริษัท มึงบ้าป่ะ
มันก็จับไม่ได้ครับพรุ่งนี้ก็จับไม่ได้ครับ
เออ เรื่องเยอะชิบหาย
ขำ
อ่ะปิดประตูแม่งเลยเดี๋ยวมันก็เดินเปิดใหม่มึงบ้าปะเนี่ย อ่ะแล้วเพื่อนก็ปิดกล้องแล้วเปิดอยู่คนเดียว
เปิดเพื่อนเปิดอยู่ไม่เปิดอยู่อะไรไง
ไหนวะ ไม่เห็นมีคนเลย ภาพนิ่ง
มีเขาทำงานกันอยู่
อ๋อ
หนูก็จะตั้งใจทำงานอยู่เหมือนกัน แต่ใช้โทรศัพท์มันก็จะในเรื่องแค่แบบช่วยเขาค้นหานิดหน่อย
อืม
มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วโน้ตบุ๊กอยู่บ้านนะ
นุช อัดวิดีโอเลย
อัดอยู่
เอาอัดอยู่เหรอ
อัดอยู่
แกล้งได้
ไปแกล้งเขาทำไม เขาไม่ได้ทำอะ
แกล้ง
หรือแกล้งพี่มั้ยพี่แกล้งอะ
แกล้งอะไร ใครแกล้งใครกันแน่วะ อืม
อ้าวมันมีเสียงปะเนี่ย
ไม่เห็นได้ยินเลย
เอา
ใครแกล้งใคร อืม
เดี๋ยวเถอะนะ
ทำไมมันไม่มีเสียงวะ
ตอนแชร์มันต้องกดอะไรสักอย่าง แชร์วีโอถึงจะมีเสียงจำไม่ได้เหมือนกัน ยังมันไม่มี
แล้วโทรหาป้าเลย
ยัง
ไม่โทรหาแกหน่อย
ว่างก็จะไปหาแกยังไม่ใช่ไง
จะเสร็จกี่โมง จะหาโรงเย็นๆได้เหรอ
โอ้พี่เขาเลิกขายของมืดเลยนะ อาจจะมามืดก็นะ
ส่งให้เพื่อนไหม
เดี๋ยวเหอะกรมศาสตร์นี่
อะไรพี่ทำอะไรผิด
ป๊อปใช้โน้ตบุ๊กหรือ iPad แชร์ ใช่ iPad มีเสียงปะ ไม่มีอะ ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวต่างคนต่างดูในโทรศัพท์ก็ได้
ทำไมโลเพิ่งมาเด้ง
อืม เสียงอะไรวะ พี่ก๊อฟ โอ้โห ดู
อะไรอ่ะ จนโอเคอ๋อเจ๊เจ๊เจ๊ อะไรอ่ะพี่ทำอะไรผิดอ่ะ
คลิปอยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย อ่ะไม่คืนเน็ตไม่ดีอ๋อเห็นละ
ไปนะพี่นะ ไปกูก็ไป
แนวคิดเชิง
เรื่องเยอะจริง
เชิงระบบดีกว่า
อันนี้เรามาทบทวนกันว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกสุด การคิดเชิงระบบคืออะไร จำความหมายได้หรือเปล่านะครับ การคิดเชิงระบบเนี่ย ความหมายมีเยอะมาก มัน